ช่องรู้ก่อนใครขอไว้อาลัยให้กับครอบครัวน้าค่อมชวนชื่น ที่จากไปอย่างสงบสุข เมื่อช่วงเช้าเวลาประมาณ 7:27 น.โดยโพสต์ผ่านทางเฟซบุ๊กแฟนเพจน้าค่อมชวนชื่น คุณพ่อหลับสบายแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ลูกสาวของน้าค่อมชวนชื่น คือคุณไอซ์ได้มาอัปเดตสถานการณ์การป่วยของคุณพ่อ ผ่านทางเพจ Facebook ว่า ตอนนี้อาการของคุณพ่ออยู่ในภาวะโคม่า อวัยวะหลายอย่างล้มเหลว รวมถึงการทำงานของร่างกาย โดยเฉพาะชีพจรกับความดัน ร่างกายไม่ตอบสนองต่อยาที่ให้ มีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้นได้ ทางทีมแพทย์ได้ทำการช่วยเหลือทุกทางแล้ว ซึ่งการฟอกเลือดในตอนนี้ก็อาจจะไม่ช่วย ร่างกายมีเกล็ดเลือดต่ำ เนื่องจากมีอาการติดเชื้ออาจจะทำให้แย่กว่าเดิม และหากเกิดภาวะหัวใจหยุดเต้น การปั๊มหัวใจอาจจะเกิดการตอบสนองน้อย เนื่องจากอวัยวะหลายอย่างล้มเหลว
การไตวายที่คุณพ่อเป็นเนี่ย เกิดจากภาวะที่โควิด ลงไปที่ปอดแล้วตัวปอดเนี่ยอักเสบเพิ่มมากขึ้นจนปอดเนี่ย ไปสร้าง ความเชื่อมโยงกับตัวไตที่ทำให้ไตเนี่ยก็รับมือกับร่างกายรับมือกับเชื้อโรคที่เข้าไปไม่ไหวไตก็เลยวายไปอีกตอนนี้นะครับ
ดังนั้นทางช่องรู้ก่อนใครจึงทำคลิปนี้เพื่อไว้อาลัยกับน้าค่อมชวนชื่น ซึ่งเป็นดาราตลกชื่อดัง ซึ่งทางช่องก็เป็นแฟนคลับของน้ามานาน ติดตามดูผลงานมาโดยตลอด